สโคนอัลมอนด์แตกต่างกันกับสโคนมะพร้าวยังไง 1. สโคนอัลมอนด์นะคะ วัตถุดิบหลักเลยก็คือ oat fiber อัลมอนด์แต่ถ้าเป็นสโคนมะพร้าวนะคะ ก็จะมาจาก oat fiber แล้วก็แป้งมะพร้าวกันค่ะ 1. สูตรแตกต่างกัน 2. texture รสชาติแตกต่างกัน ถ้าเป็นสโคนอัลมอนด์เขาจะกินง่ายมากกว่านะคะ ก็จะหนึบนิ่ม แต่ถ้าเป็นสโคนมะพร้าวนะคะ เขาก็จะแห้งร่วนกรอบนอกนุ่มในนะคะ ข้อที่ 3 ข้อที่แตกต่างกันเลยก็คือพลังงานต่างกันค่ะสโคนอัลมอนด์จะอยู่ที่ 77 กิโลแคลนะคะ เพราะใช้ base จากแป้งอัลมอนด์เป็นหลักมากกว่า oat fiber จึงทำให้มีพลังงานที่สูงกว่า แต่ถ้าเป็นสโคนมะพร้าวจะใช้ base แป้ง oat fiber มากกว่าแป้งมะพร้าวค่ะ ซึ่งแป้งมะพร้าวโอเค เป็นที่รู้กันว่าแป้งมะพร้าวเนี่ยมีพลังงานที่สูงที่หมิวใช้ชื่อว่าสโคนมะพร้าวเนี่ย เพราะต้องการให้ทุกคนรู้ว่ามันมีส่วนผสมของแป้งมะพร้าวและมันก็แตกต่างกับสโคนอัลมอนด์เนาะหมิวก็เลยใช้ชื่อตามวัตถุดิบ แต่สูตรอะค่ะไม่ได้ใช้แป้งมะพร้าวในปริมาณที่เยอะ ซึ่ง 1 ชิ้นมีแป้งมะพร้าวไม่เกิน ซึ่งน้อยมากเลยนะทุกคนอยู่ที่ไม่เกิน 5 กรัมนะคะ จึงทำให้ตัวนี้เนี่ยพลังงานได้มาจากแป้งมะพร้าวอย่างเดียว และทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ไม่มีแป้งสาลี ไม่มีเนย ไม่มีนม ไม่มีน้ำมัน ไม่มีน้ำตาลนะคะ วัตถุดิบเนี่ยก็คืออย่างที่แจ้งไปเลยก็คือ oat fiber เป็นหลัก ถ้าสโคนอัลมอนด์ก็คือจะมีแป้งอัลมอนด์ผสม ถ้าเป็นสโคนมะพร้าวก็จะมีแป้งมะพร้าวผสมนั่นเองค่ะ ซึ่ง base ของแป้งมะพร้าวเนี่ยก็คือ 1 ชิ้นมีแป้งมะพร้าวอยู่ไม่เกิน 5 กรัมค่ะทุกคน มันก็เลย 20 แคลไงทุกคนเนาะ และอยากจะให้บอกไหมก็คือ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ 20 แคล จริงๆแล้วมันไม่ใช่ 20 แคล จริงๆแล้วมันแค่ 17 จุดกว่าแคล แต่หมิวปัดเป็น 20 แคลนะคะ แต่ถ้าเป็นรสช็อกเนี่ยรอบล็อตใหม่อะค่ะหมิวปรับสูตรก็คือเพิ่มผงโกโก้เข้าไปให้มีความเข้มข้น พลังงานก็เลยจะขึ้นมาอยู่ที่ 22 แคลนะคะเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะทำเป็นตารางให้ทั้งหมดเลย และจะแจ้งทาง IG อีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนหมิวอธิบายโอเคไหม ตอนนี้หมิวกำลังเขียนสคริปต์อยู่ อันนี้หมิวพูดแบบไม่มีสคริปต์เนาะ หมิวกลัวว่าหมิวจะพูดแล้วก็วกไปวนมานะคะ เพราะว่ากลัวพูดแล้วทุกคนไม่เข้าใจ ทุกคนเข้าใจไหม ถ้าทุกคนเข้าใจคอมเมนต์มาบอกหมิวหน่อยนะ ถ้าไม่เข้าใจช่วยบอกหมิวด้วย เพราะหมิวจะได้เอามาเรียบเรียงใหม่นะคะ